สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับผมเบียร์นะครับวันนี้ผมมีที่แปลงสวยๆนะครับนี่ครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับแล้วก็ ติดคลองด้านข้างหลังที่นะครับแล้วก็ มีบ้านนี่ครับบ้านหลังเล็กๆเอาไปรีโนเวทต่อได้เลยอีกหนึ่งหลังนะครับพื้นที่ทั้งหมด8ไร่3งานนะครับ80กว่าตารางวานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ นี่ครับน้ำสวยมากครับมีน้ำ ตลอดทั้งปีเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ พื้นที่ ด้านหน้าที่ดินเนี่ย จะมีวิวเขาด้วยนะครับคุณผู้ชม เห็นไหมครับ มะพร้าวก็ มีทั้งต้นเล็กและก็ต้นใหญ่นะครับ ทั้ง ปลูกได้ประมาณ2ปีแล้วก็ มีเพิ่งปลูกสัก เพิ่งจะปลูกด้วยก็มีนะครับ นี่เดี๋ยวไปดู คลองกันก่อน มีปลาเต็มคลองเลยนะครับคุณผู้ชม คือที่แปลงเนี่ยจะอยู่ ติดคลองแล้วก็อยู่บน ต้นฝายด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ครับขอบเขตคุณผู้ชมจะเห็นธงสีส้มนะครับ นี่ครับธงสีส้มนะครับ จะเป็นขอบเขตของหลักหมุดนะครับ ส่วนที่ตรงที่ผมยืนเนี่ย จะเป็นที่เกินทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม นี่อันนี้จะเป็นคลิป ย่อๆย่อยๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชม ได้รับชมคลิปเต็ม นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับนี่โอ้โหปลาเยอะจริงๆครับคุณผู้ชม ปลาเยอะเลยนะครับ ตรงนู้นครับคุณผู้ชมตรงนู้น นะครับตรงนู้นจะเป็น ฝายน้ำนะครับก็คือ ถ้าหน้าน้ำเนี่ย น้ำก็จะล้นฝายแล้วก็ได้ยินเสียงฝายน้ำเนี่ย สบายหูเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตรงริมฝายน้ำก่อน เนี่ยคุณผู้ชมขอบเขตนะครับ ขอบเขตที่ดินจะสุดแค่ตรงประมาณตรงนี้นะครับ แต่ว่าที่งอกที่เกินนะครับ เป็นที่ริมคลองเนี่ย โดยที่ ไม่มี ใครจะเข้ามาในตรงนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าจะมีคลองกั้นทั้งสองฝั่งนะครับ เนี่ยฝั่งด้านหน้าตรงเนี้ย มันก็เป็นคลองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ย ก็เป็นคลองเหมือนกันนะครับ ส่วนฝั่งด้านข้างก็มีที่ดิน ที่ติดกับที่เนี่ยแค่แปลงเดียวนะครับคุณผู้ชม นี่ครับคุณผู้ชมตรงเนี้ยจะเป็นฝายน้ำล้นนะครับ ซึ่งถ้าหน้าน้ำมา ก็จะไม่มีการท่วมที่แน่นอนนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับถ้าชอบที่ ติดคลองแบบนี้นะครับ แนะนำเลยครับแปลงนี้ สวยมากครับ นี่ครับคุณผู้ชม ตรงนี้ ก็จะเป็นคลองอีกเหมือนกันนี่ครับ ตรงนี้คลองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ที่ดินเนี่ยจะอยู่ตรงเนินๆนั่นเลยนะครับ เนี่ยมีบ้านหลังเล็กๆ มีติดคลองเป็นฝายน้ำล้นตรงนี้ด้วย นี่ครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปเต็มนะครับ เดี๋ยวผมส่ง ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ชม